ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เสียงลำยามบ่ายครับท่าน
โดย
ข้าน้อยจังคนหนึ่งครับ
พร้อมด้วยเต๋าบ้านนากราบสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนกันแล้วกันเนาะครับเนาะ
พอกันอีกแล้วอีกแล้วนักกกบักตาลบ้านจานทุ่ง
ครับผม อำเภอ
เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
นี่คือความมวลความซื่นระเบิดเถิดเทิงขึ้นอีกแล้ว ผลงานนำรายการมาประกันโอ้โห รอพี่ที่วัดฉลอง
ถูกอกถูกใจ
พี่น้องฟังละม้วนซื่นโฮแซวขอขมามากมายก็เลยจัดให้ก่อนหมู่เลย
ครับ มวล
ครับผมและก็ฝากไว้ก็แล้วกันกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ผลงานใหม่ล่าสุดจินตหรา
ครับ
พูนลาภก็คือก้อนหินก็มีหัวใจ
ครับผม
กับน้องเพลงพิมพ์ลดา Jintara ชาแนลเข้าไปกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณหลายๆก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณบริษัทแคทนายสตูดิโอได้เพิ่มแอดมินใหม่เข้ามามากมายก่ายกอง
นะ ใช่แล้ว สุดยอดเลยเนาะครับเนาะ ครับ นะครับผม
เพื่อเป็นการปรับปรุงระบบต่างๆและก็ให้พี่น้องได้พบกับมิติใหม่แห่งแคทนายสตูดิโอ
ครับ ใช่นะครับ FC ที่ติดตามบ่ว่าสิเป็นทางเพจ Jintara Poonlarp ทุกๆเพจนะครับบ่ว่าติดตามช่องทางผ่านทาง
ครับ
YouTube Jintara Channel นะครับพี่น้องจะได้รับเขาเอื้อนว่าสิ่งใหม่ๆจากบริษัท Cat 9 Studio
การตอบรับแบบทันควัน
นะครับผม ถูกต้องครับอาจจะมีต่อไปนะครับในการประชุมนะครับต่อไปก็จะมีการกดไลค์กดแชร์นะครับให้พี่น้องนะครับซอยกันกดไลค์กดแชร์
นี่ ครับ
ปฏิสัมพันธ์หรือว่าการโต้ตอบนะครับการแสดงความคิดเห็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
การ กดไลค์กดแชร์การปฏิสัมพันธ์จะเป็นการคูณทันทีต่อไปนี้
ครับผม เว่าคือว่า
x2 x3 x4 ขึ้นเลยนะครับ
ว่าง่ายๆว่าตอนนี้นะครับบริษัทยกเครื่องไม่แล้ว
โอ้โห
นะครับ เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับผมแน่
ครับ ติดเทอร์โบ
นะฮะใช่ครับผมนะ
จาก Jintara Channel Official ของเราจะติดเทอร์โบและแคทนายสตูดิโอจะติดเทอร์โบ
ครับผม
แฟนๆที่บ่ผิดหวังผลงานใหม่ล่าสุดผลงานเก่าผลงานใหม่สิได้ฟังได้ม่วนซื่นหัวแซวกัน
ครับผม จะได้รับข่าวสารนะครับเรื่องการอัปเดตนะครับต่างๆนะครับเกี่ยวกับสาวเสียงพิณนะครับเกี่ยวกับหลายๆเรื่องหลายๆเล่านะครับผมในแวดวงการบันเทิงเขานี่แหละเนาะครับ
ครับ ครับ ครับผม สาวหมอน้ำพี่น้องย่ามเขาไปชม Jintara Channel Official หรือว่าสิเป็นเพจ
ครับ ครับ
YouTube Jintara ทุกช่อง
ครับผม
จะได้พบกับสินค้าที่มีการห้อยสินค้าไว้ให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกใส่ได้ตามสบาย
ถูกต้องครับพี่น้องสามารถนะครับเข้าไปเขาเอ่นว่าเลือกค้นหาเลือกแบบว่าสิ่งใดที่เจ้าของมากนะครับในราคาย่อมเยานะครับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะครับผมผ่านทางช่องทาง
โอ้โห โอ้โห ปะโต บ้า
YouTube ของ Jintara Channel ก็ได้เนาะ
ปาดนี่
มีเด้
มีทางเลือกอีกเลือกหนึ่ง
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวบริษัทนะครับก็จะเพิ่
นี่
มแบบว่าสินค้าตัวใหม่ๆเข้ามานะครับ
มากมาย
ให้พี่น้องได้เลือกสรร
ครับ
บ่ว่าสิเป็นเรื่องอาหารการกินบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าหรือว่าจิปาถะมากมายหลายอย่างเลย
นี่
เดี๋ยวพี่น้องค่อยติดตามต่อไปว่าจะมีอีหยังเกิดขึ้นมาแน่เนาะครับเนาะ
ขับชมอยู่ตามท้องไร่ท้องนาอยู่ไฮอยู่ผู้อยู่ต่างประเทศ
ได้เบิด
สั่งได้เบิดเลย
สั่งได้เบิดครับผม นะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้
โอ้
นะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์ราคาอยู่ทาง เสียงลำยำบายเฮานะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมี
เบอร์โทร
เบอร์โทรไว้เด้อมีเบอร์โทร
ไว้ จ้างวงดนตรี
ครับผม
Jintara Poonlarp
ครับผม
ติดต่อกันได้ทุกทาง
ทางเบอร์โทรเพราะว่าสิเป็นผ่านทาง QR code นะครับอยู่ที่มินิบาร์เด้อพี่น้องเด้ออยู่ด้านล่าง
ครับ ลาง
นะครับอยู่ด้านล่างเฮานี่ล่ะนะครับแม่นว่าไอ้เนี่ยอยู่ด้านล่างเฮา
เออ แม่นแม่นแม่น ครับครับครับ
นะครับเดี๋ยวเพราะว่าแอดมินชุดใหม่นี่เพิ่นแน่นอนนะครับเพิ่นขึ้นไว้เรียบร้อยครับผม
เพิ่นคืนให้ไว้ตลอด 24เลย
นะครับ
กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับผม
นี่
อ่ะ
เป็นช่วงที่2ของรายการเสียงลำยามบ่ายขน่อยจังโกหนึ่งครับ
เต๋าบ้านนาครับ
เพื่อนคู่ใจมิตรรักนักเพลงจงเพื่อไปัผลงานเพลงมวลพี่น้องกับฟังกันด้วยความมวลความเสิน
คร บ แม่นแล้ว
วันที่เท่าไรเกาะยะโสธร
เศร้าหนึ่งครับผม
เศร้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ยะโสธรของเรา Jintara Poonlarp วงใหญ่ปักหลักสร้างความบันเทิง
อำเภอเมืองจังหวัดย
ยะโสธ
โส ธร
ร
ใกล้แล้วครับพี่น้องครับนะครับอีกแค่บ่กี่มือข้างหน้านี้นะครับพี่น้องจะได้รับความสุขความบันเทิงอย่างแน่นอนเลย
ครับผม หน้าเวทีบอกว่าสิเป็นผู้ลงคนว่าหนองหอยมีห้องบ่หนองหอย
<laughs> อันนี้นี่ว่าคือว่าเตรียมไว้นี่น้องหอยนี่เอาแบบว่า7 รอบไปเลยเป็นไง
โอ้ โห
นะครับผมพี่น้องขอเข้ามาหลายๆนะครับบ้านน้องหอยนี่นะครับ
ครับ เตรียมโทรศัพท์เตรียมกล้องไว้ให้พร้อมกันแล้วกัน
ครับผม
นานๆพบกันครั้งหนึ่งที่ยโสธร
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้พี่น้องครับเดี๋ยวเฮ้านะครับถามข่าวสภาพอากาศกันในจังน้อยครับไอ้ครับผมเป็นจังไหนแน่ครับผมเพราะว่าพี่น้องบอกว่าลงมาจากกรุงเทพ
ดีมากดีมากดีมา ก ครับ
นะครับบอกว่าอยากมาเที่ยวบ้านเฮาสภาพอากาศเป็นจังไหนครับช่วงนี้ครับผม
ตอนนี้เย็นสบายดีคักขนาดถือว่าเป็นอากาศดีที่สุดเลยนะครับเด้อ
องศาก็อยู่ประมาณ18 ถึง 20 องศาก็แสดงว่าอากาศเย็นสบายมากนะครับผมเย็นสบายนะครับผม
โอ้โห ผู้ลูกทั้งสองคนตื่นแต่ดึกแต่เช้ายังน้ำทงไห้ทงหน้าโอ้ยหมอกกันลงนิดๆเนาะ
ครับ แม่นแล้วครับ
ยางไปยิ้มเปื่อยๆเสียงเพลงดังว่อนๆมาไกลๆ
และก็ช่วงนี้ครับพี่น้องก็จะไปจัดทริปในการตั้งแคมป์บ้างนะครับการเที่ยวบ้างนะครับขึ้นภูขึ้นเขา
โอ้โห โอ้
แต่ว่าก็ให้ ระมัดระวังเรื่องนึงนะครับแจ้งเตือนพี่น้องไว้ก็แล้วกันนะครับเขาใหญ่อ้ายเขาใหญ่
ไม่หยังหนอ มีหยังอยู่เขาใหญ่
พี่น้องครับที่ไปเที่ยวเขาใหญ่นะครับผมนักท่องเที่ยวเนาะให้พี่น้องระมัดระวังนะครับตอนนี้มีช้างป่าตกมันหลายตัวหรือว่าหลายเชือกพี่น้องครับ
โอ้ โอ
นะครับพี่น้องนะครับใส่ความระมัดระวังเป็นพิเศษเด้อนะครับอันนี้ประกาศแจ้งเตือนมาทางโซเชียลมีเดีย
้ ดีมากดีมาก
นะครับ ทางรายการเสียงลำยามบายนะครับก็เลยมาแจ้งต่อกับพี่กับน้องให้ระมัดระวังกันเนาะครับผม
ครับ เวลาอยู่บนภูเขาก็ต้องระมัดระวังสัตว์ป่า
ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อมาบ่ให้ซูมให้เสียงมันก็เกิดความอันตรายเกิดความเสียหาย
โอ้ ครับบ่แม่นว่านอนอยู่ในซุ่มแล้วคิดว่าเย็นดี
บ่ได้เด้อครับพี่น้องบ่ว่าแต่สิม่วนอย่างเดียวบ่ได้เด้อครับผม
เออ เออ
ถ้าเกิดมันมีความสูญเสียขึ้นมาครับความเสียใจภายหลังนะครับมันเอาคืนมาบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
ถูกต้องครับท่าน
มันจะเป็นประมาณให้ทุกคนนะครับระมัดระวังในการท่องเที่ยวนะครับในช่วงปีใหม่ก็แล้วกันเนาะ
และอีกอย่างหนึ่งกับเรื่องการขับรถขับราเรื่องการดื่ม
ครับผม
นี่ระมัดระวังดื่ม
ครับ
ดื่มนี้ไม่ต้องขับต้องให้คนไม่ดื่มขับ
ถูกต้องครับ
ง่วงก็ไม่ต้องขับให้คนไม่ง่วงขับ
ผู้ใดกับมักดื่มครับเตามันนะกับมักดีเจจังโก้กับมักแต่ว่านะครับอยู่ในกฎระเบียบของกฎหมายของเขาพี่น้องครับถ้าเมาแล้วพี่น้องนอนหลังโหลดครับผม <laughs> อีหลีครับดีที่สุดนะครับจะไปหาจับพวงมาลัย
ครับ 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 โอ้ บ่แม่นว่าเมาแล้วจับพวงมาลัย
อย่าฝืนนะครับผม
ฮึมฮัมฮึมฮัมฮึมฮัมโอ้ย
ถ้าเมาแล้วบอกพี่น้องครับบอกซื้อซะตีตั๋วนอนไปเลยนะครับผมตัว
ครับ และก็อีกอันหนึ่งวิธีการที่ซอยเหลือคนขับใดคือคนที่นั่งไปด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเห็นอาการไม่ดีคุณอย่าให้เขาขับไปเด็ดขาดอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงนะครับเด้อ
ครับผม แล้วก็ถ้าเมาด้วยกันนะครับ
ครับพักกัน
แนะนำเลยครับจอดนอนที่บ้านเลย
พัก
<laughs> นะครับผมอ่ะมื้อนี้ครับวันหยุดนะนะครับวันหยุด
เพิ่นขอบคุณมากเรื่องรายการเสียงลำยามบ่ายที่มีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาให้เป็นประโยชน์เป็นสาระสำหรับพี่น้อง
ครับผม
เป็นสิ่งที่ดีงามว่าสันวะ
แต่ละวันนะครับเดี๋ยวก็จะมีข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องการแจ้งเตือนบ้างนะครับเดี๋ยวเรื่องข่าวสารเกี่ยวกับนู่นกับนี่การนู่นกันนี่แต่ว่าช่วงนี้นะครับข่าวสารก็จะเป็นประมาณว่านะครับการเดินทางนี่แหละพี่น้องครับมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงเทศกาล
ครับ เนาะ โอ้ การสูญเสีย
นะครับผม
การเสียชีวิตที่มากที่สุดคือช่วงเทศกาล
ถูกต้องครับผมนะฮะ
เพราะฉะนั้นนี่ความระมัดระวังเป็นสิ่งที่ดีเลิศ
นี่แหละครับพี่น้องครับจังห่วงใยกันนะครับหลีกเลี่ยงเด้อพี่น้องครับเรื่อง
ครับ มีบางคนบอกว่าข่อย
ทุกๆเรื่อง
บ่ดื่มแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังหมู่คือกันได้บัดหมายความว่าคันอื่น
ใช่ครับผม
เขากินมาแบบเขาบ่ฟังฟ้าฟังฝนขับแบบซิกแซก
ครับ
ขับแบบบ่มีสติเมาแบบบ่เข้าเลนเลยว่าซั่นน่ะแล่นไปแล่นมาเรื่อยว่ามันงู
ใส่ ให้ใส่ความระมัดระวังเอา
ครับผม
นะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังให้ดีนะครับแล้วก็
นี่
ว่าง่ายๆครับบ่มีผู้ใดหูโตเจ้าของซ้ำโตเฮาพี่น้องครับนะครับถ้าเกิดมันบ่ไหวอีหลีพี่น้องอย่าฝืนเด้อครับผมไปัใส่มาใส่ฮื้อกันนะครับมันอันตราย
ครับ คร บ ครับ ปั๊มนี่บ่ไกลเนาะขับไปแป๊บเดียวพอปั๊มนอน
ครับผม จอดเลยพี่น้องครับนะครับผมอ่ะในช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะครับมีของฝากของตอนมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่า
ครับ ของดีของตอนก็ต้องไปที่สกลนคร
<laughs> ครับผม
สกลนครนี่เป็นจังหวัดที่พี่น้องมีแต่คนเป็นตาหัก
แม่แล้วนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เต่างอย
อ่ะเดี๋ยวเขาขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนเลยกันแล้วกันนะครับกราบขอบพระคุณครับผมไปยังเจ๊กุ้งที่อำเภอ
ครับ เต่างอย
เจ๊กุ้งครับมันเป็นผู้สนับสนุนรายการเสียงลำยามบ่ายนะครับผมยูร้านของเพิ่นนะครับจะเป็นสินค้าประมาณว่าเป็นเสื้อผ้านะครับเป็นผ้าถักทอมือหรือว่าเครื่องนุ่งห่มนะครับเกี่ยวกับผ้าว่าง่ายๆผ้าทุกชนิด
ครับ
มีครบเบิดพี่
โอ้
เริ่มตั้งแต่ผ้าพันคอไปเลยไอ้ครับผม
โอ
หนาวแล้วพี่น้องครับไปเลือกสรรเอามาใส่นะครับนี่ยังผ้าพันคอหลายๆหลายสีบ่ไอ้จะว่า
้ ครับ โล่หลากหลายสี
บ่
สวยงาม
มากมายนะครับหลายหลายคนอ่ะหอบไปกับกันมันหลายโหดนะครับ
นี่ ครับผม
เยอะแยะนะครับครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีผ้าถุงผ้าสิ้นงามๆบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
ผ้าถุงนี่ไม่ต้องห่วงได้เลย ผ้าถุงนี่นะครับงามงามนะครับผ้าถุงนี่เป็นผ้าที่เขาเอิ่นว่า
นี่
ว่าง่ายๆว่า มันเป็นลายที่ หายาก
นี่ล่ะไล่นี่ล่ะครับ
มันหายากครับผมหายากครับผมเพราะมันเป็นผ้าพื้นเมืองนี่
ครับผม นี่ สวยๆงามๆแบบนี้พี่น้องพบเห็นแน่นอนอยู่ที่ลานพญาเต่างอยเป็นช็อปของเจ๊กุ้งครับท่าน
อันนี้คุณหญิงคุณนายเพิ่นมาขนาดนี้
เพิ่นมักใส่แล้วเพิ่นงาม
โอ้ยแต่เพิ่นเวลาใส่ไปวัดไปว่าหรือว่าอีหยัง
ใส่แล้วตัวหน่อยจ้อยๆอุ้ย
เออ ฮัดแอลกิ้วกิ้วบอก
แก้วกิ้วแมงกีนูน
แก้วกิ้วแมงกีนูน นะครับผ้าถุงนะครับผ้าพื้นเมืองผ้าลายครามนะครับเสื้อผ้าเด็กน้อยว่าสิเป็นวัยรุ่นหรือว่าสิวัยใดนะครับมีครบหมดเลยนะครับพี่น้องครับ
นี่ วู้
ไปเลือกสรรหานะครับอยู่ร้านพญาเต่างอยนะครับผมอ่ะขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับของดีของฝากของตอนจากเจ๊กุ้งแห่งอำเภอ
เต่างอย
ครับผมเอาละบัดที่รายการเสียงลำยามบ่ายเดินทางมาชมสุดท้ายจังโกนึงครับ
เต่าบ้านนาครับ
สวัสดีครับแต่แลแลแลั
สวัสดีครับสวัสดีคร บ
แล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 